วันนี้จะมารีวิวนะครับรถ Space Cab 1.9 S นะครับสีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ คันนี้เราแต่งซิ่งนะครับ โดยใช้แม็ก TE37 หยอดแดงนะครับ พร้อมยางซิ่งนะครับ ตัวนี้ครับ จัดทรงนะครับหน้า 2 หลัง 3 นะครับ เรามาชมกันครับว่า จัดแล้วเป็นไงบ้างนะครับ เริ่มจากตัวรถนะครับ รุ่นนี้นะครับ 1.9S จะเป็นไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีไฟ นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่กันชนนะครับ กันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นออกดำเทาแล้วก็สัญลักษณ์อีซูซุโครเมียมนะครับ ตัวนี้ครับ ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ แต่งนะครับ จัดหน้า 2 นิ้วนะครับโหลดลงมาประมาณ 2 นิ้วนะครับ แล้วก็แต่งเป็นแม็กนะครับ TE37 นะครับ ตัวนี้เป็นก้านตรงนะครับ ก้านตรงนะครับ หยอดแดงนะครับ พร้อมยางซิ่งนะครับ ตัวนี้ครับ จัดกำลังดีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ Space Cab นะครับตัวนี้ครับ ถือว่ารุ่นใหม่นะครับ ออกแบบใหม่หมดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เราก็จัดทรงนะครับเอาลงมา 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ครับ ก็คือหน้า 2 แล้วก็หลัง 3 นะครับ กำลังนุ่มนะครับ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ ตัวนี้ไม่มียังไม่ได้ดัดแหนบนะครับ ก็ถือว่าเอาลงสุดแล้วนะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบใหม่หมดนะครับ 1.9S ตัวนี้นะครับครับ กระบะก็กว้างนะครับ ตัวนี้ครับกว้างแล้วก็สูงนะครับมือจับตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ ISUZU DDI นะครับ ตัวนี้ครับ ดูด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ Max TE37 นะครับตัวนี้ครับ เน้นว่าตัวนี้คือก้านตรงนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับตัวนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับการขับขี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมี ABS นะครับเบรกนะครับ แล้วก็มี Airbag คู่ให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมตรง Space Cab นิดนึงนะครับ รุ่นนี้สามารถเปิดแคปได้นะครับจับนิดเดียวครับ เปิดได้เลยนะครับ อันนี้จะมีมือจับนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ มีเบาะแคปให้นะครับตรงนี้ครับ ด้านใต้ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือแล้วก็ แม่แรงนะครับ ตัวนี้ครับ เบาะนะครับ ตัวนี้พิเศษก็จะเป็นเบาะ ผ้าสีดำนะครับตะเข็บบลอนนะครับ หรูหรานะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็นะครับ วิทยุตัวนี้เป็น CD นะครับ มีแอร์นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แล้วก็มีเกียร์ถอยอีก 1 เกียร์นะครับ อันนี้เป็น นี่ไมล์นะครับ เป็นวัดรอบมีความเร็ว และมีไมล์ดิจิตอลให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ เนี่ยครับ แผงข้างนะครับ ตัวนี้มีกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปรับบานไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ขออนุญาตปิดนะครับ ปิดตัวนี้ก็ถือว่าแน่นหนึบนะครับ ตัวนี้ครับ ราคา 1.9S Space Cab ตัวนี้อยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5% ครับ โปรพร้อมแม็กพร้อมประกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วสนใจนะครับ ติดต่อ Facebook สมนึกISUzuonline นะครับ YouTube สมนึกISUzuonline หรือเบอร์มือถือนะครับ 0814986781 ครับ ขอบคุณมากนะครับ ตามชมครับ ขอบคุณมากครับ